ได้อยู่เดี๋ยวมันได้เป็นเบอร์
ครับ
เป็นช่วงเช้าแต่ว่าเวลา
อืม พรุ่งนี้จะมีเครื่องบินทหารมาบ่
เวลาเลยนั้น อีกทีนึงเนาะครับเนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวประสานอีกทีนึง
อ่าเดี๋ยวประสานงานดู
เพราะผมเราไปบอกเพิ่นนะเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้เพิ่น
โดนในหน้าเราเป็นอาจารย์เพิ่นเอาขึ้นเนี่ยเพิ่นมีลำเพิ่นเรามีมาหาเฮานะ
สวัสดีค่ะ
เออเนี่ยผมผมว่าเราไปผมว่าเรา
เพิ่นเอาขึ้นของเพิ่นเอง
นี่นะคะก็เป็นการวางแผนนะคะสรุป
ไปรับเพิ่นแล้วไปจุดหนึ่งจุดเลย
อาจารย์เพิ่นไว้ว่าโดนนะ
งานเย็นนี้นะคะก็จะ
ช่วงเช้า จะพาขึ้นเอาช่วง
เริ่มขึ้นเครื่องบินนะ
ผมเสือว่าเพิ่นสั่นเข้าแล้วแล้วผมว่าซื้อว่าเพิ่นละมาเลย
ทางเจ้าหน้าที่ นะคะ
อาจารย์
ประสานทาง
ได้อยู่ตรงนั้นเครื่องบิน
ทหาร
ครับ
ท่านมาแต่เช้าปานนั้น
เครื่องบินไม่น่าละมาแต่เช้า
เครื่องบินนะคะมาบินในช่วงเช้า
ฮอเอาฮอขึ้นใช่ไหม
ครับผม แต่ถ้าห่อเฮามันสแกนเพิ่นได้บ่
มันต้องได้ของทหาร
ถ้าถ้าถ้ามันสแกนได้ก็ดีเพราะว่า
อ่า แมนแมนแมนของทหารเขาต้องได้เครื่องมือไปเลย
เขาสแกนแล้วก็ส่งข่าวได้
นักข่าวบ่
ได้มาของทหารมันต้องมีเครื่องครบแล้วเนาะ
ติมา
ใช่พรุ่งนี้ทหารเขาจะมาเองบ่
คันนั้นเขาก็บ่เอามาบิน
ถ้าเครื่องบินทหารเขาก็บินเองแล้วเหรอ
เขามาของเขาเลย
เขาบินเลยเหรอ
มาของเขา
แต่ว่าเขาเครื่องเครื่องสแกนน่ะมันน่าจะมีนะ
เขาขึ้นบินเลย อ๋อ
เออเออ
ท่านหนึ่งหูจัก
เออ
ต้องได้
ใช่
ถ้าบินซื้อๆบ่เห็นเครื่องสแกน
คันแม้นอันนั้นเป็นช่วงเวลา
เขาต้องติดตั้งเครื่องสแกนมานำ
นั่นแหละครั้งปีเดียวพอ
ฮัลโหล
สแกนพื้นล้างอะนะ
เดี๋ยวครับผมไปส่งพระมาก่อนก็ได้
อืมอืมอืม
จังหน่อยทำทำโกดเอาจังหน่อย
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีพี่ลง
ครับพรุ่งนี้จะมีเครื่องบินทหาร
ยังยังค่ะ
หรือผมจะให้ผู้อื่นไป
มา
ก็ได้
ส่ง
อ่าเครื่องบินนะ
ข่าว
ขึ้นขึ้นบิน
ค่ะเด้สะ
ก็เจ้านี้กำลังใช้โดรนบินอยู่ที่อ่าสวนแม่ผู้ใหญ่เนี่ย
ให้ตาสิงไปส่งบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
แล้วก็มีโดรน
เดี๋ยวอาจจะให้ รถที่ ลูกชายเอหลานชายแก
ยังยังไม่เจอค่ะ
ไปส่งก็ได้
ทนาย
ยังไม่เจอ
เออแล้วแล้วก็สิบ่ดังฟัง
รถทนายไปส่ง
แต่ไม่ให้ทนายไป
นำบ่
ค่ะใช่ตอนนี้ใช้โดรนบินอยู่ค่ะ
มันมีคนขับ
ถ้าเป็นหลานชายทนายมันน่าจะให้อยู่ใน
ครับ
ค่ะค่ะค่ะดีค่ะ
ให้อยู่นี่ เพราะต้องเอิ้นทีมกู้ภัยกู้ภัยมาคุยน้ำเดือดหมดแล้ว
เออ
บ้านเฮาก็จะสิได้มาหลายปานใด
บ้านเฮาก็มันก็มาคืนนี้แล้วบ้านเฮาก็
มันหลายมื้อแล้ว
แต่
ยอดน้ำกรดแล้วเขามาปัญหามันบ่มาพร้อมมือ
แต่เน้นเด้อครับเด้อพี่น้องบ้านเฮามาก็เน้นก็คือแมส
มันมีเวียก
แมป
โอ้ยมันบ่มีไผป้าจะคนดอก
ครับมันได้
ครับ
แม่ไป
อยู่แล้วครับ
พยายามเรื่องแมสอย่าลืมแมส
แต่ว่าขึ้นพูดทอดหมดครับ
ดูแลตัวเอง
มันหายใจบ่ทันไม่ใช่อะไรหรอกขึ้นภูนะ
มันอยู่ใช่
ครับ
หายใจไม่ทันอยากมาอยู่มื้ออื่นนี่เอ็นอะไรเนี่ยโอ้
ถ้า ถ้าห่างกันหรือว่างั้นก็
เอ๊ะ
นี้ก่อนเนาะ
เอ๊ะถ้าถ้าถ้าอยู่ห้างเดียวไม่เป็นเบอร์จะอยู่ห้างเดียว
ระยะห่างได้พอ พ่อจะกันเท่ากัน
เออนั่นแหละ
เออเออ เข้าเข้าบอกนะ
แม่นบ่หัวหน้า
ฮะ
ถ้าอยู่ห้างเดียวไกลๆเดียวจะ ห้าเมตรหกเมตรก็ไม่เป็นเบอร์
เออถ้าว่าไกลๆก็ว่าเป็นยัง
เดี๋ยวผมไปหาจะพูดจัง
มันเบอร์
มื้ออื่นนะเฮาน่าเตียวนะสามโมงเช้าเนาะ
สามโมงเช้าครับ
เก้าโมงเช้า
สามโมงเช้าพรุ่งนี้เช้า
แล้วเครื่องอ่าห่อของทหารนะคาราบินเอามาตั้งหันเลย
อันนี้ยังโมระบุเวลา
เอามาสแกน
ก็หามองลงอยู่
เพราะว่า
อ๋อ
เขาว่าเพราะว่ามันอยู่นี่ไกลอยู่เขาสูงกับอยู่ท่านแหละ
แต่ว่าเป็นช่วงเช้า
อ่ามองลงแล้วสะก้อน
มองลงแล้วก็ยกตัวขึ้นมาที่ลงมาแล้วก็เห็นเพลยเพลยก็ต้องได้เว้าฟัง
ครับ คิดว่า
สิเมื่อ
กันนะ
จ้าจ้า
แล้วบ่
คิดว่าน่าจะเป็นโรงเรียน
จ้า
ลงกกตูมก็ได้
ของชั้นแวหรือว่า โคสูงประมาณนี้
สนามโรงเรียนนั่นแมันบอ
อ๋อ
แน่
ที่จะใช้ฮอลง
อ๋อลงได้ใช่ไหมหัวสูงลงได้
ถ้าไม่ลงกกตูมก็ลง
อืม
ได้อยู่หรอเขาสูงก็ได้
หัวสูงน่าเคยเคยห่อเคยมาลงอยู่สูงอ่า
ใช่ใช่
อ๋อ
พื้นที่สีแดงตอนนั้นนะสูงยังน้อยนะ
เออเออ แมนแมน
ใหญ่
น่าจะเป็น
ดิ้นตรง
ง่าย
เอ่อพรุ่งนี้เป็นเอ่อ
ลงได้สนามโรงเรียน ลงได้
คอปเตอร์นะครับเป็นฮ
อ้าว
ถ้าไม่ได้ก็
อคอปเตอร์จากอ่าหน่วยงานของทหารนะครับ
กกตูมประชาสรรค์
จะมาพรุ่งนี้นะครับเนาะ
เอาให้ลงนี้
ไกลไปอยู่บ่
อ่าจะช่วงไหนเดี๋ยวรอ
ตูมประชาสันหรือเปล่า
อ่า ทางประสานงานอีกทีนะครับเนาะ
ที่ประเทศลงบ่อย
มันไกลเกินไปหน่อย
อ่าพรุ่งนี้เช้าครับผม
ๆอืม
ก็
ถ้าไกลอะไรมันก็พอดี
อืม อันนี้ก็
เดี๋ยวฟังข่าวจากทหารที่บินเพราะมันนะว่า
โรงเรียนป่าไม้นี่ดิมีกวางบ่
มึงเลิกโรงเรียนประมาณ
ก็
ป่าไม้เนี่ยครับไม่ได้มองสายไฟเนี่ยมันหาทิศทางลงได้ก็คือ คือทำลานลงได้เลย
อืม
อืม
เขาเขามาลงนะ
ลง
ขอแต่มันโล่ง
อืมเบิ่งมองเลยอีกอะ มันมันมันอันนั้นไม่ได้เลยเนาะมันนั่นก็คง
ก็ปรึกษามาค่ะว่าจะให้
มองเก่าของเพิ่นมันเป็นอันนั้นหมดแล้วบ่มันนะคง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ ห้องนึงก็นั่นเด้ศูนย์ประสานงานเด้ของตชดนะ มันมีอยู่แล้ววะ
มี
มัน
สนามห้องนี่
ลานลานทั้งเทิงมองเขาฝึกลูกเสือนะ
นี่สนามห้องอยู่
ตชดบ่
ครับ
นั่นละมองขามเห่าจอดรถ
แม่ลงลงตชดแม่ก็ลงเด่นบ้านสันแวนนั่นเด็กคือลงประจำอยู่
เออต้องสำเร็จแล้วเขาลงประจำอยู่สำเร็จ
อืมจันเวสลงมันกว้าง
โรงเรียนสันแวนน่ะ
อืม
ซ้ำเดียวละกับตชด
นี่ครับเขาก็ว่าจะให้มันเคินจุดนี้
อืม
อ๋อ
ความหมายนะ
ฮะ ถ้าได้มังเคอกว่าก็ลงมังเคอเนาะแม่น
ครับในมันเคินจุดจุดที่
โรงเรียน
มองคน
โรงเรียนมันก็สูงเลย
เพื่อเราได้ฟังผลแล้วเนาะบินแล้วก็จะเพื่อก็จะนอกเพื่อบทจะ
โรงโรงเรียนบางกระสูงบัด สายไฟมันเป็นสายไฟแรงสูง
ครับ
ลงลานยางบ้านป่าไม้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องลงในโรงเรียนมันเป็นลานถึงโรงเรียน
มัน มันต้องเอาเขาไปเอาพิกัดให้เขา
เฮลิคอปเตอร์ลง
ต้องไปเบิ่งก่อน
นี่ก็จะหา
เดี๋ยวผอผอเราเสนอที่ตรงนั้น
อ่าพิกัดพื้นที่ที่จะเอาฮอลงนะครับ
ว่าน่าจะโล่ง
ไปเจ้าหน้าที่เอาไปเบิ่ง
อ่ากำลังหาพื้นที่ที่ที่ใกล้ที่สุดนะครับเนาะ
นี่เขาไปเบิ้ง
อ่า
เรา
ลอง
ลองไปส่งจาก
ทางเจ้าที่ทหารจะเอา
แล้วออกไปคือออก
อ่า ฮอมา
ไม่นั่นพี่ก็ไปจับพิกัดก่อนแล้วก็กลับมาประชุมเพราะว่าผู้ใหญ่ต้องประชุม
สำรวจดูนะครับมาค้นหาดูพรุ่งนี้นะครับเนาะ
อันนั้นก็ได้
อ่าแต่ในเรื่องของเวลาเดี๋ยวทาง
การก็ก็ได้ ไม่ได้ไกลก็ได้
อ่าเจ้าที่เขาจะแจ้งมาอีกทีหนึ่งนะครับผม
อันนี้พิกัดอันส่งไปให้เพิ่นนะ พิกัดตัวนี้
อืม
พิกัด
นะครับ ก็ถ้าถ้าฟังเนาะครับ
เอาเอาเอาด้านนี้มื้อนี้เฮาเฮาก็ไปมาหามาก็ถือว่าไกลพอสมควรมื้อนี้เนาะ
ท่านผู้ใหญ่
ก็ผู้ทีมค้นหาแต่ละทีมเข้าไปมื้อนี้เนี่ย เข้าเข้าพบ ไอ้เบาะแสเพิ่นแต่ละชุด ได้อยู่บ่เฮามามาเว้านำเดียวเบิ่งมาว่าเพราะว่าเฮาเราได้เป็นแนวทางที่เฮาเราได้หาต่อไป เข้าไปมื้อนี้ นะครับเอาที่ที่ผ่านมาเลยก็ได้ทั้งหมดนะครับที่คาดว่าเพราะว่าเฮาก็หามานี้ เป็นมื้อที่ห้าแล้วผม สี่หรือห้า สี่เนาะมื้อที่สี่ความปัญหาตั้งแต่วันพุธพฤหัสได้ผู้หา
ผู้หาก้อนก็มีครับ
อืม นั่นแหละหาแต่วันพฤหัสก็ได้หลายมื้อแล้ว
คือผมฮะ ผมหาสามมือนี่ผม
นะครับ
ห้า
ห้ามื้อแล้วนะครับหาหามานี่ก็ห้ามื้อแล้ว
ห้ามื้อแล้ว
เอาทั้งห้ามื้อที่เฮาหามานี้นะครับมามาคิดมาสอยเดียวเบิ่งว่า อ่า คุณลุงเพิ่นนี่มามาหาหวายตั้งแต่มื้อวันอังคาร อ่าเริ่มแรกนะทุกผมหาแต่คือว่าคือว่าเราเนี่ยมีไก่ก็หาแล้วในส่วนนี้นะครับหลายมื้อแล้ว แล้วอันที่เข้าหาน้ำเหลืองในทั้งผู้ให้ทั้ง ทั้งป้าไม้นะครับที่เข้าไป อย่างที่หุ่นจับว่าเข้าได้บ่อแสคนเลยจักอย่างบ่ได้ร้องร้อยที่เล่าไป แต่ละที่มันพบบ่อนะครับ เพื่อเป็นแนวทางต่อไป ถ้าเกิดว่าแล้วกับมืออื่น ถ้าเกิดว่าเข้าละหาต่อหรือแนวเลิกแนวเลิกอ่ะอย่าอย่าทาง เจ้าภาพหรือหลานเพิ่นเนี่ยทั้งพี่น้องที่นั่งเขาวงเนี่ยเข้าแล้วหาต่อบ่อกันอีกแนวหนึ่งนะครับ ผมเพิ่มการตัดสินใจของทีมงานนะครับ นะครับ เจอแต่ละชุดแต่ละทีมที่กู้ภัยไปนะครับได้ลงรอยเผยบอลในในมือนี้แล้วก็ที่ผ่านมานะครับประมาณนี้นะครับ เอาทีมของป้าไม้ครับได้ลงรอยพบลงรอยเผยจากอย่างอยู่ครับตั้งแต่สาม
พบ นี้นะครับตั้งแต่มื้อแรกมื้อมื้อแรกครับที่เห็นมองมันมันลอกหวายที่นี่ครับบ่ไกลครับสี่ร้อยเมตร ครับนั่นแหละครับเท่านั้นคือผมเนี่ยว่าเห็นกู้เห็นก้นบุหรี่ก็ตั้งแม่นของเราอยู่หมดขึ้นไปทางป้าโข
อ่าทางนุ่นหอยเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้
มื้อแรกตั้งแต่มื้อแรก
อันนี้ในก้นบุรีนี่ทางญาติเพิ่นก็มียืนยัน แต่ก็แค่สงสัย
อันวอมวอมสีเขียวๆนั้นยืนยันได้ว่าเป็นวอมเหล้าอยู่บ่
หมก
วอมวอมเขียวในชุดผมครับที่ไปตรวจเห็น
ผมผมก็เห็นครับผมได้ถ่ายรูปมาอยู่นี่
ตั้งแต่ ตั้งแต่มือ
แต่คนบ่ได้เอาออกมาซื้อๆแต่เฮาออกมา
โอ้เข้าเข้าออกมาเนาะ
ตั้งแต่มือแรก
แต่ผมไม่ได้ว่าผมผมห้อยเห็นห้อยอยู่หันผมถ่ายรูปไว้ซิผมไม่ได้เอา
ก็เห็นอยู่
โอ้ไม่ได้ถือมาเนาะจับมา
ผมไม่ได้
มาแล้วบัดนี้นะมาแล้ว
เอามาแล้วครับเพราะว่าซุ่มผมชุดไป
แม้น
เออ
มือมือผมแล้วที่หลัง
หมวกเราอยู่
เออเดี๋ยวนี้อาม่าฮอดแล้ว
เขาเอามา
แต่แม้นหมวกเราเนาะ
ทางกู้ภัยนะครับได้ลงรอยทั้งอื่นบ่
มีมีทีมมีมีทีมวิบากมีทีมวิบากขึ้นไปมื้อนี้เขาเห็นกระเป๋าสีสีฟ้ากับขวดน้ำมีของไผลืมไว้บ่ครับ เขาว่าลงว่าเมื่อกี้
ทีมค้นหาไม่ได้ลืมกระเป๋ากระเป๋าไม่ไหม้มันบ่
ทีมทีมวิบากเมื่อสักครู่นะครับ คือแจ้งมาพบ กระเป๋าสีฟ้ากับขวดน้ำ
เออ
ใครได้ลืมไปไหม
ของไผลืม
ไม่ได้ไปเขาเอาไปใส่
อ๋อ
กระเป๋ากระเป๋า
เอากระเป๋า
ถ่ายรูปมันประชุมเขาแล้ว
กระเป๋าถ่ายรูปมาดูดิ
เดี๋ยวอ้าง เดี๋ยวว่ามีงานประชุมประซิมเขาอีกนะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วก็มีได้นี่
บ่ถ่ายคุณล่ะ ว่าได้สนใจทุกเรื่องถ่าย
รูปประชุมมีอยู่
เอาชุดอื่นเนี่ยนะครับได้ลงรอยเผยอยู่บ่ ค้นหาชุดอื่นไม่ได้เนาะ บ่มีเนาะ บ่มีลงรอยเผย
มีมีมีมือนี่นะครับที่ผมได้พาทีมกู้ภัยยางลงไป
เออ
ในวัด ก็ได้มีพระเพิ่นแจ้งว่ามีพระมีพระลูกวัดคนหนึ่งครับเห็นคนเขาเห็นคน คนหนึ่งแต่ก็บ่สามารถไปคุยกับพระรูปนั้นได้ตอนนี้เพราะว่าพระหลายแห่ง
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเป็นอะไรเพิ่นโทรประสานกับผู้ใหญ่
ท่านท่าน ท่านประสานไปแล้วคนว่าอ่ามีมีแม่
บ่แม่นบ่แม่น
เอานี่แม่นอันคู่พีนี่บ่
นี่แหละมันเหมันเหิงแล้ว โอ้นะแต่หาเว้ามือสองมือนี่นะ
โอ้ ว่า มันเปลี่ยนไปที่แล้ว
เอานี่ประลัด
ดู เอาฮอเอาฮอเลยเอาฮอของ อะไรนะกองพลทหารไอ้กอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับมานั้นนะครับมาบินดูแล้วกันครับก็ แล้วของผมก็จะจัดทีมคราวนี้ผมจะเอาทีมชุดใหญ่เข้ามาเลยนะครับมารวมเจ้าที่อุทยานทั้งหมดเราลองดูซิว่า อาจจะต้องมาวางแผนกันดูว่าหลังจากที่เราไปเดินมากี่วันแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด นะครับนะเราเดินเส้นไหนมั่งแล้ว แล้วตรงไหนที่เรายังเหลือที่ยังไม่ได้เดิน แล้วส่วนหนึ่งผมจะให้เจ้าหน้าที่ผมเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยไม่ต้องออกมาไม่ต้องเดินแล้วกลับมา เดินเข้าไปอาจจะสองวันสองวันสามวันก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็ลองลองดูเผื่อบางที เดินกลางคืนมันอาจจะ อยู่กลางคืนอาจจะได้เจอเสียงเจออะไรตรงนี้นะครับนะก็จะได้ก็จะได้นั่นดูเราก็มาปรับดู เพราะว่าหามาหลายวันนี้ทำไมมัน
ยังเงียบครับ
นั่นน่ะดิ
ยังไม่เจอ
นั่นน่ะดิมันยังไม่เจอแล้วเพราะเพราะยังไงนะครับก็ก็ก็นั่นดูอีกอย่าง ป่าตรงนี้มันก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ ถ้าว่ากว้างมันก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะ
แต่ว่ามันทึบครับ
แต่ถ้าเข้าใจอยู่พอดีปัญหานี้มันเป็นเป็นเป็นที่นั่นนะครับ ก็ก็คงนั่นแล้วกันก็ ก็คงเป็นพรุ่งนี้เช้า
ขออนุญาตแจ้งครับ
ว่า
ที่ที่ทีมค้นหามาตั้ง สี่ห้าวันนี้ อันดับแรกก็ มีร่องรอยมอเตอร์ไซค์ครับจอดจอดตรงนี้ครับ อันดับที่สองก็ทีม ทางป่าไม้กับทีมผู้ใหญ่ก็ไปเห็นร่องรอยการตัดหวาย
ครับ
หวายที่ที่คุณตาเราเอามา
เอามาสานข้าว
ประมาณสี่ห้ากออยู่ก็ตรงนั้นก็ตรงอยู่แต่ว่า พอเดินต่อไปอีกก็หายไปเลยครับแต่ว่ามีมีจุดหนึ่งก็
ปรากฏร่องรอยต่อ
มีมีจุดหนึ่งเจอหมวกครับหมวกหมวกโม่ง ก็มาถามญาติก็ว่าของคุณตาจริงๆครับ อันนี้เบาะแสที่ที่ที่เห็นนะครับ แต่ว่าที่เดินหาก็ หลายวันแล้วก็ยังยังไม่เจอครับแต่ว่าคนอายุแปดสิบก็คิดว่าไม่ไปไม่ไกล
ไม่ไม่น่าจะ
แต่ว่า เราหาอยู่ตรงใกล้ๆก็ไม่เจอนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไปไกลอยู่ทางโค้งก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบโล
ยี่สิบกิโลใช่ไหมครับ เราเราคิดว่า ผมพอดีผมไม่ ญาติญาติญาติแกนี่
นี่ครับเสื้อเหลือง
นี่ใช่ไหมครับต้องต้องถามว่าปกติแล้วท่านเดินเนี่ย ตัวท่านเองเนี่ย ท่านท่านท่านแข็งแรงไหม โอ้เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นคนแข็งแรงเราก็มาคิดว่าเอ๊ะพอแปดสิบเนี่ยจะไปคิดว่าเหมือนกับคนอายุมากก็ไม่ใช่แล้วกันเนี่ยมันจะเหมือนกับเอ๊ะแปดสิบเหมือนผมบางทีผมหกสิบแล้วเนี่ยผมจะเกษียณปีเนี้ยเพื่อนแปดสิบเผลอๆเพื่อนอาจจะแข็งแรงกว่าผมอีกเลยซ้ำไปเนี่ยเราก็มาเพราะฉะนั้นอาจจะบางทีเราคิดว่าอาจน่าจะเดินไปแค่นี้ไหมอาจจะไม่ใช่มันอาจจะไกลไปกว่านั้นก็ได้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ลองดู
จากจากข้อมูลที่พระบอกก็คือท่านเป็นคนเดินเร็วมาก
โอ้ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า
ที่เคยเจอนะครับเดินเร็วมาก
น่าจะน่าจะน่าจะชินตรงนี้ด้วยแล้ว
ครับชินชินพื้นที่ด้วยครับ
ครับครับ
มาตัด สิบกว่าปีแล้วครับ
ท่านอะไรนะท่านมานี่มาสิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มามาพื้นที่ตรงนี้นะ มาตลอด
มามามาตลอดแสดงว่าเป็นคนค่อนข้างชำนาญพื้นที่ภูมิประเทศอยู่ครับ
แต่ว่าแต่ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่นะช่วงหลังๆนี่แกตัดตัดหวายลงมาก็หลงนะครับ ก็มีคนตัดยางอยู่นั่นว่า แกลงมาปุ๊บทางไปเขาวงทางไหนนะ
มาถาม
เอออัน ตอนสามสามไฟหลังนี่ครับ
อ่า
เออท่านก็บอกว่าไปด้านนี้
อืม
แล้วต่อมารอบที่สองนี่ คนคนลงมาทางหนึ่งแล้วก็มาหามอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนี่คนเริ่มลงแล้วนะครับ
อืม
คุณตาเนี่ยแต่ว่ารอบที่สามนี่มามาไม่มาลงมาไม่ได้เลย
อืม
ไม่ถึงจุดเลย
ยังไม่เห็นเลยตอนนี้
หายเลย
อ๋อนี่นี่เป็นครั้งที่สามเหมือนกันเนี่ย
ครับไม่ลงเลยช่วงอายุเยอะแล้วนี่
รอบนี้รอบนี้ไม่หลงแล้วเนาะคือมามาไม่ได้เลย
ไม่หลงแล้วไม่มา
มามาไม่ถึงเลย ไม่มีใครส่งเลยนะครับรอบนี้
แล้วแล้วแล้ว แล้วระยะเวลาห่างกันนานไหม
ไม่นานครับ
ประมาณ
ล่าสุดที่แกหายไปประมาณไม่ถึงสองเดือนครับ
โอ้ไม่ถึงสองเดือนก็ก็ถือว่านานไม่ถือว่าไม่นานนะแป๊บเดียวเองก็ไม่ไม่ใช่
ประมาณประมาณนี้แหละครับประมาณ
มันถึงแล้วค่ะ
ประมาณถ้าถ้ายังถ้านานก็ประมาณสองเดือน
จะสองเดือนค่ะประมาณสองเดือน
ครับสองเดือน ทีนี้ ก็เลยจะวางแผนในการหาพรุ่งนี้นะ
ครับครับคราวนี้
อย่างอย่างเดินเท้าเนี่ย
ผมอาจจะให้พอดีเดี๋ยวทีมบางส่วนก็เข้าไปเดี๋ยวเอาแผนที่ไปไปกลางดูครับ นะ
พอดีได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่เบื้องต้นแล้วว่าพรุ่งนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาเพิ่มอีก
ครับ ครับ
ประมาณเป็นเราก็จะมาแบ่งกันเป็นหกชุด
ก็ได้ครับ ก็ก็ส่วนหนึ่งฮอฮอจะบินประมาณประมาณสักเก้าโมงไหมเก้าโมงเก้าโมงกว่าๆนะครับ ผมอาจแต่ผมอาจจะเข้ามามาก่อนส่วนฮอก็เดี๋ยวอาจจะเข้าไม่ได้แต่ผมต้องรอฮอก่อนถ้ายังไงแล้วก็นั่นแต่ส่วนที่เข้าไปก็เข้าไปก่อนณตอนนี้คณะกันกี่โมงพวกเรา
นัดนัดกันเก้าโมงครับ
อ๋อเก้าโมงไม่เป็นไรเก้าโมงก็เก้าโมงนะครับเก้าโมงก็เก้าโมงถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร
คือทีนี้ผมรู้ว่า ทางป่าไม้นี่มีมีมีชุดอยู่หกชุด
ครับ
เลยผมก็เลยอยากให้ทางป่าไม้เป็นหัวหน้าชุดเลยตรงนี้
อ๋อครับได้ได้ครับ
ในการเดินครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาคุยกันก็ก็ได้ครับ
เพราะว่า ผมก็จะจะให้แบบว่าป่าไม้หนึ่งคนหนึ่งมีลูกทีมกี่คนเอาชาวบ้านผมเนี่ย